นี่ค่ะก็ไปปิดทองหลวงปู่ใหญ่ อืม ค่ะ ตรงนี้เป็นข้างในวิหาร ที่มีหลวงปู่ใหญ่ค่ะที่คนมากราบไหว้ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในวิหารค่ะ นี่ค่ะ คนก็จะแน่นๆสักหน่อย นี่ก็เป็นที่ถวายสังฆทานค่ะเดี๋ยว เตรียมถังค่ะเตรียมถังเพื่อถวายสังฆทาน เดี๋ยวมานั่งรอพระอาจารย์ป๋องแป๊บหนึ่งค่ะ ท่านกำลังไปเจิมรถอยู่ ก็พระอาจารย์มาแล้วค่ะก็เตรียมตัวถวายสังฆทานค่ะ พระอาจารย์ป๋อง วัดสมานมิตรค่ะ ตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหากำลัง ดูดวงอยู่ค่ะ
สาธุ สาธุสาธุ สาธุ สาธุสาธุ สา
ค่ะพอถวายสังฆทานกรวดน้ำเสร็จก็จะเอาน้ำไปเทค่ะ อยู่ ตรงต้นโพ แล้วกันค่ะเดี๋ยวพาไปค่ะ ไปค่ะไป เทน้ำใต้ต้นโพค่ะ
สวัคยาวา จตุปัจจยัง นิพพานังโหตุสาธุจงถวาย วางลงผ่านเลย วางก็ผ่านเลยจ้าสา สา
ค่ะในวิหารก็จะมีนี่ด้วยค่ะนี่รับจ้างนอนค่ะน่ารักกระปุกกระปิกเลยค่ะนี่รับจ้างนอนใครอยากเจอน้องก็มาเด้อค่ะอยู่นี่ ในวิหารของวัดสมานมิตรค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ถวายสังฆทานเสร็จแล้วค่ะ ก็ถึงเวลาออกจากวิหาร ค่ะ นี่ค่ะ ก็มาดูพระ สงสัยไม่มีเหรียญเหนือดวงแล้วมั้งนี่
อืม
เนาะก็หลังใหญ่ค่ะ
ฮัลโหล
ตรงนี้ก็เป็นแม่ค้าขายของ
ฮัลโหล อืมเดี๋ยวเดี๋ยวจะนัดวันอีกทีนึงอืมยังไม่ อะไรนะ
ค่ะ เข้าไปในลานดอกบัวค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมค่ะ ตรงนี้เป็นลานดอกบัวของวัดสมานมิตรค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ เขาก็จะมีสะพานกลางน้ำ หนึ่ง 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 เฮ้ยอะไรเนี่ย นี่นี่ อันนี้ หนึ่ง นี่เป็นลานดอกบัวของวัดสมานมิตรค่ะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ นี่ก็มีปลาซิวด้วยค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีดอกบัวตูมแบบเหมือนแบบฝนตกแล้วก็เพิ่งมาเพิ่งมีมานะคะ นี่บางคนเขาก็มาทำไอ้นี่ดอกบัวนี่นะคะ ทำกลีบดอกบัว เดี๋ยวจะลองทำก็เขาสักดอกดูนะได้ แต่ว่าไม่น่าที่เป็นนะคะทำไม่เป็นสรุปแล้วก็ทำไม่งามแล้วค่ะ เสียของเขาเปล่าๆค่ะ ไปค่ะเดินไปต่อ อันนี้เป็นลานดอกบัวสีขาว เดี๋ยวจะพาไปชมลานดอกบัวสีชมพูค่ะ ไปกันค่ะ ไปค่ะ ลานดอกบัวสีชมพูจะเป็นเข้าสู่ลานบุญค่ะ นี่ค่ะ ดอกบัวดอกบานแล้ว นี่ค่ะ ดอกบัวสีชมพูสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ ไปค่ะ ไปชมร้านดอกบัวสีชมพูกันค่ะ ตามมา ดอกบัว ดอกบัวสีชมพูนะคะ ไม่ค่อยออกดอก แล้วก็มีป่าเยอะค่ะ ป่าอย่างเยอะเลย เพราะว่ามันเป็นเขตอภัยทาน ป่าทับทิม ป่าช่อน ปลาดุก ป่าอะไรนี่นะคะ เยอะเลย เดี๋ยววันนี้จะขอปิดคลิป ด้วยบรรยากาศตลาด หลังวัดของวัดสมานมิตรค่ะ ค่ะ มีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ